ปัจจุบันมีคนจีบบ้างไหมแล้วจัดการกับปัจจุบันนี้ยังไงเพราะพี่คิดว่าคุณน่าจะได้บทเรียนมาเยอะแล้วล่ะกับชีวิต
ค่ะค่ะ
แต่นั้นรักในวันนี้ก็คงจะไม่เหมือนในอดีตรักในวันนี้ของคุณเล่าให้พี่ฟังนะในฐานะพี่กับน้องเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นแบบไหนแล้วมันลึกซึ้งขนาดไหน
ความรักในปัจจุบันของหญิงลีนะคะ มันเป็นอะไรที่ไม่โลดโผนอะไม่โลดโผนไม่ได้หวือหวามันอาจจะไม่ได้เริ่มต้นมาจากความรัก มันอาจจะเริ่มต้นด้วยพูดคุยกับเขาในลักษณะว่าคุยเป็นเพื่อนฉันด้วย คุยเป็นเพื่อนฉันหน่อย ฉันรู้สึกว่าฉันผิดหวังกับความรัก
แต่วันนี้เราตัดสินใจว่าเราจะไม่เปิดความรัก
ค่ะใน
เพราะเราได้เรียนรู้ว่าอะไรครับ
เราได้เรียนรู้ว่าถ้าศิลปินดาราอย่างสมมติว่าหญิงลีเป็นนักร้องเปิดเผยมาปึ้ง เอาแล้วถ้าเดือนหน้าเลิกกันล่ะ มันน่าอายคนไหม มันรู้สึกว่าเราหลายแฟนไหมเปิดคนนั้นเปิดคนนี้อะไรเงี้ยจนกว่าวันหนึ่งจะใช่จริงๆพร้อมจริงๆอันนั้นไม่ผิดที่จะเปิดตัวถูกต้องเพราะว่าสังคมสมัยนี้ให้โอกาสดีมากๆเลยนะคะสมมติว่าหนูอยากแต่งงานหรือหนูอยากมีลูกเงี้ยถ้าใช่อย่างเงี้ยก็ปึ้งเลยอย่างเงี้ยหนูเชื่อว่าสังคมอ่ะ จะเข้าใจแล้วก็จะรักคนในครอบครัวของเราด้วยจะให้โอกาส
อย่างพี่เนี่ยวันนี้พี่คบกับแฟนพี่ทำงาน พี่ดูแลครอบครัว ดูแลสังคม มีความสุขในหลากหลายรูปแบบ แต่สำหรับพี่วันนี้นะพี่ให้แฟนไปถึง 50% นี่คือพี่นะ
50 ค่ะค่ะ
วันนี้นะเป็นความสุขของพี่เห็นเขาเช้าเห็นเขาเย็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาเป็นพลังใจให้กับพี่เขา
ค่ะ
เป็นเพื่อนรักของพี่เขาเติมเต็มให้กับพี่
ค่ะ ค่ะ
ความรักของคุณวันนี้ กี่เปอร์เซ็นต์ของชีวิต
มากกว่า50แน่นอน เพราะผู้หญิงคนนี้ถ้ารักใครแล้ว คุณยิ่งกว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง เพราะว่าฉันจะไม่รักคนอื่น ต่อให้คุณไม่ร่ำรวยไม่หล่อไม่โด่งดัง แต่คือ คนที่คุณอยู่เคียงข้างฉัน ฉันไม่ได้นอนกับพ่อกับแม่นะ ฉันนอนกับแฟนฉัน คุณไม่ได้เป็นช้างเท้าหลังหรือช้างเท้าหน้าของฉัน คุณคือช้างเท้าคู่ เดินไปด้วยกัน แต่หญิงอ่ะจะบอกพี่ชายของหญิงไว้ว่า หนูตอนนี้หัวใจหนูว่าอบอุ่นแล้วก็นิ่ง พี่อ่ะดีใจแทนน้องได้เลยว่าน้องอ่ะ ไม่ได้มีความเจ็บปวดเรื่องความรัก
เยี่ยม
เลยเดี๋ยวนี้
เยี่ยม
ไม่มีความเจ็บปวดใดๆเลยเรื่องความรัก หนูแข็งแกร่งมาก
ทำไมถึงร้องไห้ ทำไมถึงร้องไห้ถามตรงๆบอกพี่มาสิ คิดอะไรอยู่ เอาความในใจเลยตอนนี้
เธอบอกเราว่าเธอแข็งแกร่งในเรื่องความรัก แต่ในขณะเดียวกัน เธอกลับร้องไห้ออกมา
ก็มันเป็นสิ่งที่ หนูพูดไม่ออกอ่ะเขาเป็นกำลังใจ เขาให้เกียรติหญิงลี นะคะเขาให้เกียรติว่า คุณมีงานที่ไหนคุณไปอะไรคุณมีคนดูแลคุณไหมคุณปลอดภัยไหม
นี่คบกันมากี่ปีแล้วนะ
อ๋อหนูก็พูดคุยมาสัก2 ปีกว่า
2 ปีเขาเป็นทุกสิ่งเป็นทุกสิ่งให้คุณตอนนี้เป็นเพื่อนเป็นแฟนเป็นดูแลทุกอย่างให้คุณอย่างดี
ค่ะ 2 ปีกว่ากับ3 ปีแหละ เขาน่ะอยู่ข้างหลังหญิงเคียงข้างหญิงให้กำลังใจหญิงไม่ว่าหญิงจะตกต่ำใจหญิงจะตกต่ำแค่ไหนเป็นคนที่ผลักดันผู้หญิงคนนี้ให้อย่าตกต่ำลงไปนะเขาดึงหญิงขึ้นมาในความรู้สึกใจหญิงดาวอ่ะ
วันนี้พี่คุยกับหญิงลีเนี่ยพี่สัมผัสได้ถึงหลายอย่างตั้งแต่เรา ไม่ได้เจอกันพี่ขออนุญาตถามคำถามเดิมนะครับ
ค่ะ
เป็นหญิงลี เหนื่อยไหมครับ
<laughs> เป็นหญิงลีมันก็เหนื่อยแหละเหนื่อยแบบ ตอนเด็กจนจนก็เหนื่อย ตอน ประสบความสำเร็จมีเงินมา ก็เหนื่อย เหนื่อยใจ ยิ่งตอนนี้ หนูมีปัญหากับน้อง หนูเหนื่อยใจ เหนื่อยใจมาก หนูบอกตัวเองว่าหนูเข้มแข็ง หนูดูแลพ่อแม่หนูปลอบใจพ่อแม่ แล้วหนูเหมือนหลอกตัวเองว่าหนูปลอบใจตัวเองเหรอหรือว่าหนูแต่ทุกคนก็ ยิงว่าเวลามันจะ เยียวยาทุกอย่าง นะคะ สิ่งที่หญิงลี ทำมาตั้งแต่ ยากจนจนวันนี้ หนูทุ่มหมดหน้าตักไปที่บ้านเกิด
บุรีรัมย์
นะ ก็เหนื่อยตรงที่ อาจจะขาดความเข้าใจนะคะ ซึ่งหญิงก็ขอให้ตัวเองเข้าใจตัวเองก่อนแล้วก็ลึกดึงตัวเองขึ้นมาทำงานให้ได้ก่อนนะคะ อันเนี้ยก็ถือว่า มันเป็นบททดสอบที่หญิงจะต้อง เอาหน้าที่บทบาทของตัวเอง มายืนให้ได้ เธอมีหน้าที่ดูแลตัวเองนะผิวพรรณหน้าตาเธอมีตัวหน้าที่ที่จะประสานงานนะนะนะไปทำบันเทิงนะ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  แล้วคำของคนบางคนที่ ยังไม่เข้าใจในสถานการณ์ ครอบครัวหนูอยู่ใดๆก็ตาม วันหนึ่งทุกๆสิ่งอย่างมันจะดีขึ้นแล้ว ก็จะมีความสุขในใจตัวเองจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ถือเป็นอีกหนึ่งการพูดคุยที่เราเห็นน้ำตาจากแขกรับเชิญบ่อยที่สุดครับ วู้ดดี้สังเกตได้ถึงความยุ่งเหยิงและความกังวลที่วิ่งวนอยู่เต็มหัวเธอไปหมด และปัญหาหลักๆก็คือปัญหาในครอบครัวนั่นเอง วู้ดดี้ก็เลยตัดสินใจพูดอะไรบางอย่างกับเธอ
พี่เห็นน้องของพี่ร้องไห้ในวันนี้ ทำให้พี่นึกถึงวันนั้นที่เราคุยกัน คุณผ่านมาเยอะแยะมากมาย พี่ขออนุญาตเป็นกระจกให้กับคุณในวันนี้ได้ไหมครับ
ยินดีมากๆเลยค่ะ
พี่คิดว่าเรื่องราวทั้งหมดที่มันเกิดขึ้น มันก็ยังคงเป็นบททดสอบ ที่จะทดสอบคุณไปจนวันตายเหมือนที่พวกเรามนุษย์ทุกคน จะต้องถูกทดสอบ พี่ขอให้คุณลองทำสิ่งนี้หลังจากนี้ นั่นก็คือการหยิบเอาทุกเรื่องที่มันวนอยู่ในหัว และปล่อยวางแบบที่คุณได้เรียนรู้ ปล่อยวางอย่างแท้จริง
ค่ะ
เมื่อคุณแบกมันไปหมดเนี่ยและยิ่งแบกหลายด้านเนี่ยมันหนักหน่วงไปหมด น้องพี่ จะเบาได้กว่านี้ถ้าน้องพี่แค่ปล่อยวางเพราะคุณแคร์ทุกคน
แคร์ทุกคนมากไป
คุณรัก
รักทุกคนมากไป
ทุกคนจนคุณลืมรักตัวเองหญิงลี ครั้งล่าสุดที่คุณบอกรักตัวเอง คือเมื่อไหร่ คุณไม่เคยพูด ให้กำลังใจตัวเองเลยหญิงลีคุณ น้องพี่ต้องรักตัวเอง พอกันทีในการเอาใจไปใส่ที่ใจคนอื่น พี่ไม่ต้องการให้น้องพี่ต้องใช้ชีวิตต่อจากนี้ไป แบบไม่รักตัวเองอย่างนี้
ค่ะพี่
สัญญากับพี่ได้ไหมว่าหลังจากนี้ไปคุณต้อง
สัญญา
รักตัวเอง
ค่ะ
ตื่นขึ้นมาส่องกระจกแล้วบอกเลยว่า ฉันสุดยอด ฉันทำได้ทุกอย่างฉันมาไกลมากฉันต้องแบกร่างและจิตใจของฉันต่อไปเพราะถ้าฉันไม่มีกำลังใจ ทุกอย่างพัง
<laughs> ใช่ค่ะใช่
ถูกไหมครับอย่างนี้
ใช่ค่ะ
พี่มั่นใจว่าทั้งครอบครัวคุณดูอยู่ เนาะพี่มั่นใจว่าทั้งครอบครัวคุณดูอยู่ มีอะไรในใจ อยากจะบอกครอบครัวบ้างแบบที่เราสามารถพูดได้เต็มที่
ตอนนี้หญิงก็ต้องขอบคุณญาติพี่น้องหญิงหลายๆคน นะคะที่ ทำให้สถานการณ์หลายๆอย่างมันไม่เลวร้าย นะคะมีการ เขาเรียกอะไรสมานฉันท์ช่วยๆกันอย่างเงี้ยแต่ว่าด้วยความที่ต่างคนต่างทิฐิอะไรใดๆก็ตาม เราอาจจะลืมวันที่เราเล่นด้วยกัน ตอนเป็นเด็กตอนที่เรา จนด้วยกันว่า แต่ตอนวันนี้เราวากใส่กันอย่างเดียวโดยที่ พ่อแม่ก็เป็นคนกลางที่ลำบากใจมากเงี้ย
พี่ขอ แทรกตรงนี้นิดนึงและบอกคุณผู้ชมนะครับว่าเรื่องของหญิงลีปัญหาแบบครอบครัว เป็นปัญหาที่ทุกคนประสบ เอาจริงๆนะครับไม่ว่าเรื่องมันจะยิ่งใหญ่ขนาดไหน แต่พอมันเป็นเรื่องครอบครัว เรื่องญาติมิตรเรื่องครอบครัวและเป็นผลประโยชน์ที่ไม่ลงตัวเมื่อไหร่ มันหนักใจทุกคน และสุดท้าย มันล้มทั้งแผง มันล้มทุกครอบครัวจริงๆแล้วพอล้มปุ๊บทุกคนก็จะหันมาบอกว่ารู้อย่างนี้ เรามองหน้ากันเราแบ่งปันกัน เราให้อภัยกัน เพราะว่าเมื่อถึงวันนั้นที่เราจากไปจากโลกนี้แล้วมันเรียกกลับคืนมาไม่ได้
หนูก็ไม่คิดว่าหนูจะได้มาพูดกับพี่เรื่องนี้หรอกหนูเตรียมแต่เรื่องสนุกมา
โอ้ยหญิงลี
หนูก็เตรียมแต่เรื่องสนุกสนานมาพูดนะ พี่ก็ถามแทงใจหนูจังหนูก็ร้องไห้ทำไมก็ไม่รู้
พี่ว่าสุดท้ายนะมันเป็นเรื่องที่หนักใจเราที่สุดวันนี้ และพี่ว่าถ้ามันเคลียร์ออกมาได้อย่างน้อยพี่อยากให้คุณเบาลง พี่อยากให้คุณเบาลงพี่ไม่อยาก คุณพูดต่อหน้าพี่น้องชาวไทยวันนี้ทุกคนจะได้เป็นสักขีพยานนะครับว่า วันนี้เธอทำเต็มที่แล้ว
ค่ะ
และเธอก็ตั้งใจทำให้พ่อแม่สุดท้ายแล้วมีความสุข
ค่ะ
และเจตนาคืออยากให้ครอบครัวรักกัน
ค่ะ
และวู้ดดี้หวังว่าวันนี้ สิ่งที่เราได้นำเสนอไปในวันนี้จะทำให้ คนที่ฟังอยู่ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนใกล้ชิดตัวเราหรือว่าคนที่ห่างไกลหน่อย ทุกคนได้มีโอกาสมาทบทวนใหม่อีกครั้งว่า
ค่ะ
เราจะเดินหน้าต่อไป ด้วยความทุกข์หรือความสุข เราจะเดินหน้าต่อไปให้พ่อแม่ทุกข์ หรือให้พ่อแม่สุข เพราะ เวลามันเหลือน้อยเต็มที
ค่ะ
ถูกไหมครับ ดังนั้นพี่ดีใจวันนี้ถึงแม้คุณจะเตรียมเรื่องสนุกสนานเยอะแยะมากมายมาในวันนี้แต่พี่ดีใจและพี่ว่าคุณผู้ชมดีใจที่เราเปิดใจคุยกันเรื่องจริงๆ
ไม่ได้อยู่ในสคริปต์ ไม่แต่ความสนุกสนานนะแต่มันมาอัตโนมัติ
คุณผู้ชมครับ นี่เราไปนอกสคริปต์เอาเป็นว่าในสคริปต์เนี่ยมีประมาณแค่ 30% นะฮะเรายังมีเรื่องสนุกสนุกวันนี้ใน Woody Show นะครับอย่าลืมว่าหญิงลีมีซิงเกิลใหม่
ค่ะ
นะฮะที่สนุกมาก
โอ๊ย
ช่วงหน้าเดี๋ยวเรากลับมาคุยต่อกับหญิงลีศรีจุมพลครับ